ราศีมีนด้านการงานของท่านครึ่งปีแรก การทำงานของท่านมีเกณฑ์เดินทางในระยะใกล้และไกล ติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนเนื่องจากงาน หรือท่านค่อนข้างมีปัญหาติดขัดเรื่องการติดต่อ การเจรจาสื่อสารหรือปัญหาความขัดแย้ง กับเพื่อนร่วมงานเบื่อหน่ายงานอยากเปลี่ยนงาน อยากลาออกครึ่งปีหลัง ทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ก็ด้วยตัวของท่านเองเท่านั้น ด้านการเงินของท่านระวังคนใกล้ชิด จะทำให้เกิดปัญหาด้านความรักในปีนี้ ท่านที่ยังโสดมีโอกาสพบคนถูกใจ ที่สูงวัยกว่าท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังความรักเก่าคนรักเก่าจะทำให้เกิดปัญหา ด้านโชคลาภมาจากเรื่องงานด้านสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุ